แกตัวเอง ใจ
ก็มานะครับผม คลิปนี้เราจะมารีวิวดาบบรูคนะครับผม ก็พี่คนนี้นะครับผมเขาขอมาให้ผมรีวิวดาบบรูคนะครับผม เดี๋ยวเราลองดูกันเลยนะ การตีปกติของดาบบรูคนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างเร็วอยู่นะ ใช้ฟาร์มได้หรือเปล่า ลองดู damage ก่อนนะ ปั๊บ นี่ครับพันเก้าแรงอยู่แรงอยู่ นี่เครื่องฮาคินะครับผม เครื่องฮาคิแล้ว ไม่เครื่องฮาคิเป็น เป็นเท่าไหร่พันหกนะครับ ก็แรงอยู่ เป็นฮาคิขั้นสุดแล้วนะปั๊บนี่นะครับผมพันพันเก้านะ skill หนึ่งก็จะเป็น skill ยิงปั๊บทำให้ศัตรูนี่ slow มากนะครับผม ไม่ใช่หยุดศัตรูนะทำให้ศัตรูเดิน slow นะครับผม ไม่ใช่ slow นะ slow นะ slow ประมาณแบบเดี๋ยวผมสมมุตินะ สมมุติว่าอันอันนี้เป็นศัตรูนะครับผม โดนยิงมาปั๊บ เอื้อ เดิน ประมาณนี้นะครับผม เดินประมาณนี้เลยนะครับผม อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือเปล่า ก็ค่อนข้างที่จะเอาช้านะ stun แป๊บเดียวเองนะทุกคน แล้วก็ดีกว่าไม่ stun นะครับผม นี่ดาบดาบโลกหนึ่งนะครับเนี่ย ส่วนส่วน skill สอง skill สองเนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยปั๊บ อยู่ที่ สี่พัน นะครับ damage damage เมื่อกี้ สามพัน อันนี้ สี่พัน นะ skill รวมๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ skill หนึ่ง skill สอง skill รวมๆ เจ็ดพันสี่ร้อย ครับผม อืม ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์พี่พี่คนนี้นะ เออสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อันนี้ก็คือไม่ติดดาวนะ อืม บ๊ายบาย